อ่ะ PROXIE ถามถึงความรู้สึกวันนี้เลยครับกับงานเขาดาวของ CentralWorld
ได้ครับผมก็เอ้ยโย่ PROXIE สวัสดีครับพวกเรา PROXIE ครับก็รู้สึกว่าวันนี้พวกเราตื่นเต้นมากๆนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นปีแรกของพวกเรา
สวัสดีครับเรา PROXIE ครับ
PROXIE เลยนะครับที่มีโอกาสได้มาร้องเพลงเขาดาววันที่ 31 ที่ CentralWorld แห่งนี้เรียกได้ว่าแบบตื่นเต้นมากๆ แล้วเมื่อกี้บรรยากาศรอบๆ คือคนมาดูให้กำลังใจพี่ๆศิลปินทุกท่านเยอะมากๆ เราก็แบบเตรียมโชว์เต็มที่ที่สุดครับตื่นเต้นมากๆ
เตรียมพร้อมกันมาขนาดไหนสำหรับวันนี้
โอ้ก็มีร้อยใส่ร้อยครับผม เต้นเต็มที่ครับ
line up เพลงเป็นไงฮะสำหรับโชว์วันนี้
อะไรนะครับ
line up เพลง line up เพลงเป็นไงครับ
line up เพลงเป็นไงบ้างสำหรับโชว์วันนี้
อ๋อแล้วเพลงก็เราจะเลือกเพลงที่ ค่อนข้างสนุกสนานแล้วกันครับผมแล้วก็หลาย ๆ คนน่าจะพอแบบเคยฟังมันผ่านมาบ้าง แล้วก็คิดว่าทุกคนน่าจะ joy กับทุกๆเพลงของเราแล้วก็ของพี่ๆท่านอื่นด้วยเหมือนกัน
สำหรับโชว์วันนี้ออกแบบใหม่มาเลยไหม
อะไรนะครับ
โชว์สำหรับโชว์วันนี้ออกแบบใหม่มาใหม่เลยไหม
อ่า เขาถามว่าโชว์วันนี้เอาแบบใหม่ๆบ้างไหม
จริงโชว์วันนี้ของพวกเราก็เต็มที่แน่นอนครับผมก็มันต้องมีอะไรบางอย่างที่มีความแบบยัดแยะใหม่ๆแน่นอนรอติดตามได้เลยครับ
recap เส้นทางของ line up ไอของ PROXIE ในช่วงปีที่ผ่านมาบ้างเป็นไงบ้างกับวงเรา
เป็นไงบ้างครับ
ครับ
ครับผมก็สำหรับปีที่ผ่านมานะครับพวกเรา PROXIE เองเนี่ยก็เติบโตค่อยๆเติบโตครับผมค่อยๆเดินทางไปแล้วจนพวกเราเนี่ยมีอัลบั้มเป็นของตัวเองแล้ว แล้วก็ปีหน้านะครับผมก็จะมีลุยโซโล่ของพวกเราครับผมพวกเราเองก็ดีใจมากๆครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนมากครับผมที่ให้การสนับสนุนของพวกเรานะครับผมรวมไปถึงผู้ใหญ่พี่ทีมงานเบื้องหลังหลังบ้านพวกเรารวมไปถึง USER ที่น่ารักของพวกเรานะครับผมก็ยังไงก็ต้องขอบคุณมากนะครับ
ถือว่าในขวบปีที่ผ่านมา PROXIE เติบโตมามากน้อยขนาดไหนประสบความสำเร็จแล้วยังในความรู้สึกของพวกเราอ่ะ
จริงๆ PROXIE รู้สึกว่าเรายังมีอะไรที่จะต้องพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงกันอยู่เรื่อยๆครับแต่รู้สึกว่าที่ผ่านมามันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆของเส้นทางของ PROXIE ของพวกเรานะครับ แต่ว่าก็ยังไม่รู้สึกว่าเราประสบความสำเร็จหรือยังไม่รู้สึกว่าเราถึงจุดที่เราแบบว่า จริงๆเรา grateful แล้วก็แบบภูมิใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นที่ผ่านมามาก แต่ว่าเราก็ต้องพัฒนาเยอะครับใช่ครับ
กดดันในการทำงานไหมในช่วงตลอดระยะเวลา1 ปีที่ผ่านมาสำหรับ PROXIE กดดันในการทำงานไหม
อ๋อกดดันในการทำงานไหมครับ จริงๆ พวกเราก็ ซ้อมกันเยอะครับ แล้วก็พยายามตั้งใจทำให้เต็มที่ในทุกๆงานอยู่แล้วครับ ความกดดันเราก็จะพยายามพลิกกลับมาให้มันกลายเป็นแบบกำลังใจแรงกำลังใจที่ได้จาก USER ด้วย ก็เชื่อว่ามันทำให้เราเต็มที่ในทุกๆงานมากครับ
ใช่ครับ
สำหรับปีหน้า PROXIE จะมีอะไรให้พวกเราได้ติดตามกัน
แน่นอน
ก็เมื่อกี้
แน่นอน
นะครับ
อย่างที่บอกไปนะครับ ก็พวกเราจะมีโซโล่แน่นอนครับผมเป็นของ
เย้
เนี่ย
พวกเราเองก็ สามารถชิมได้เลยครับ6คน6รสชาติครับผมใช่แล้ว
ชิม ใช่
อร่อยไหมโชกุนรสอะไร
ก็มีอะไรอีกมากมาย อร่อยแน่นอนโชกุนนี้เป็นรสเปรี้ยว
เปรี้ยว
ของใครจะมาเป็น number one
เอออันนี้จริงๆ พวกเรา PROXIE ยังไม่ทราบเหมือนกันครับ พวกเราก็กำลังรอลุ้นเหมือนกันครับว่า line up แต่ละคนใครจะมาก่อนมาหลังยังไงก็อยากให้ทุกคนติดตามในโซเชียล PROXIE ทุกช่องทางครับ เราจะอัปเดตให้ได้ไวที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ครับ
ตื่นเต้นมากน้อยขนาดไหนกับทุกคนที่จะมีโซโล่เดี่ยวของตัวเอง
เออจริงๆ ผมเชื่อว่าทุกคนตื่นเต้นแน่นอนครับ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นผลงานชิ้นเดี่ยวครั้งแรกของเรา PROXIE ทั้ง 6 คนด้วย เชื่อว่าทุกคนเองก็พยายามจะใส่ element ความเป็นตัวเองให้ได้มากที่สุด แล้วก็พยายามจะทำให้แต่ละคนชื่นชอบผลงานในแต่ละสไตล์แต่ละแบบของเรา 6 คน เชื่อว่าไม่ซ้ำแน่นอนแล้วก็มีหลากหลายรสชาติอย่างที่โชกุนได้บอกไปครับ
ปีหน้าแผนของเป้าหมายของ PROXIE สำหรับปีหน้าเป็นไงฮะนอกจากโซโล่อัลบั้มเพลงเดี่ยวของตัวเองแล้ว
เอาจริงๆนะครับจริงๆแล้วพวกเรา PROXIE เองปีหน้าใช่ไหมครับเราก็หวังว่าจะมีอะไรสนุกๆให้พวกเราได้ทำมากขึ้นเรื่อยๆครับผมแล้วก็อาจจะมีอะไรแบบที่พวกเราไม่เคยทำมาก่อน ถ้าหวังว่าโอกาสนั้นเข้ามาพวกเราก็พร้อมจะรับอยู่แล้วครับผมหวังว่าจะมีแบบโอกาสได้ไป World Tour ไหมถ้าเกิดมีพวกเราก็ยินดีมากๆครับพวกเราก็พยายามฝึกซ้อมแล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆครับผมรอในวันที่โอกาสทุกๆอย่างเข้ามาแล้วพวกเราจะพร้อมรับแล้วก็ทำให้ดีที่สุดครับ
กำลังจะข้ามช่วงข้ามปีใหม่แล้ว ให้ PROXIE อวยพรแฟนแฟนคลับแล้วก็ชาวไทยหน่อยสำหรับปีใหม่ในปีหน้า
อ่ะดีวิกเตอร์พอหน่อย
ครับผมวันนี้ก็อยากจะอวยพรไม่ใช่แค่ USER นะครับผมทุกทุกคนเลยนะครับผมขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขมากๆนะครับผมปีหน้าเนี่ยขอให้ทุกคนเป็นปีที่ดีของทุกคนแล้วก็เงินทองไหลมาเทมาสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วใครที่จะไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับผมใช่ครับ
นะครับ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราชอบนะครับ แล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็รวยๆครับผม
ใช่ครับก็ Happy New Year 2024ล่วงหน้านะครับ ก็
เนี่ยครับ
มีความสุขมากๆนะครับผม Wishing you all the best ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
อายุเลยขอถ่ายรูปก่อน
ครับ